สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่อง Marvel X Fortnite กันต่อนั่นเอง ในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับผมเราได้แนะนำไปถูกไหมว่าอ๋อมันจะมีอะไรอยู่ในเกม Fortnite บ้างที่เกี่ยวกับ Marvel มีฮีโร่ตัวไหนไปอยู่ มี map เปลี่ยนไปตรงไหนนะครับผมมี Helicarrier มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดถูกไหมแต่ในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวในเกม แต่เรามาอ่าน comic ให้ทุกคนฟังกันนั่นเอง หลายๆคนก็คงงงว่า comic เนี่ย Fortnite ไม่มี comic ด้วยหรอ มันคือ comic ตอนพิเศษนะครับผมที่เป็น Marvel X กับ Fortnite นั่นเองครับในอีเวนต์ Nexus นะครับผมเป็นอีเวนต์ที่เรียกได้ว่าโคตรแจ่มโคตรเจ๋งเลย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปดูกันดีกว่าว่าต่อเล่มหนึ่งกับอีเวนต์ Nexus War นะครับจะเป็นยังไงบ้างไปเริ่มฟังกันเลย เรื่องราวของเรานะครับผมต้องย้อนไปถึงเรื่องราวของตอกันนิดนึงครับเผื่อใครไม่ได้ติดตามตอในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเราจะได้รู้นะครับว่าหลังจบเหตุการณ์ War of Realm เนี่ยตัวของตอเองนะครับผมได้ขึ้นเป็นราชาแห่งแอสการ์ดนั่นเอง และหลังจากที่ตอเนี่ยนะครับผมได้ขึ้นเป็นราชาแห่งแอสการ์ดเพียง สอง อาทิตย์เท่านั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับผมก็คือ Galactus เนี่ยผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เขมือบดวงดาวของจักรวาลมาเวลเป็นแบบคนที่คอยรักษาสมดุลของจักรวาลนี้ โดยการที่เขาจะต้องกินดวงดาวไปเรื่อยนะครับเพื่อรักษาปริมาณของสิ่งมีชีวิตในจักรวาลเอาไว้ทำให้จักรวาลมันอยู่ในสภาพ balance เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเขาเป็นตัวร้ายแต่จริงๆแล้วเนี่ย Galactus นะครับผมเป็นทั้งตัวร้ายและตัวดีนะคือเขาไม่ได้มีเจตนาเลวไงแต่เขามีหน้าที่ที่ต้องทำอ่ะเป็นหน้าที่ที่ต้องไปทำลายดวงดาวอะครับมันคือหน้าที่เพื่อรักษาจักรวาลเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่ตอได้เป็นราชาเนี่ยนะครับผมก็ต้องมาเจอกับ Galactus ครับแต่ทั้งสองคนนี้นะครับผมไม่ได้สู้กัน เพราะว่า Galactus เนี่ยนะครับผมต้องการความช่วยเหลือของตอนั่นเองกำลังจะมีสิ่งที่เรียกว่าฤดูหนาวทมิฬนะครับผมเข้ามาสู่อวกาศนี้ และไอฤดูหนาวทมิฬเนี่ยนะครับผมชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Black Winter เนี่ยถ้ามันมาถึงเนี่ยนะครับผมจักรวาลทั้งหมดจะตายห่ากันไปหมดนะครับผมแต่การที่จะหยุด Black Winter ได้เนี่ยนะครับคือต้องใช้พลังของ Galactus ซึ่ง Galactus เนี่ยนะครับผมพลังปกติของเขาที่มากมายมหาศาลเป็นผู้เขมือบดวงดาวอยู่แล้วอะเราว่าเยอะแล้วเป็น Cosmic Being แล้วคือสเกลพลังเวอร์มากๆอยู่แล้วถูกไหมแต่การที่ Galactus เนี่ยนะครับผมจะหยุด Black Winter ให้ได้อะ Galactus นะครับผมต้องไปกินดวงดาวที่เป็นดวงดาวพิเศษมี ห้า ดวงอยู่เท่านั้นนะครับผมเพื่อที่ Galactus นั้นจะได้พลังพิเศษมา ในการที่เขาจะหยุดฤดูหนาวทมิฬหรือว่า Black Winter ได้และช่วยจักรวาลนี้เอาไว้ และด้วยเหตุนี้เองนะครับผมตัวของตอเองเนี่ยก็ต้องเข้ามาช่วย Galactus นะครับโดยเขาก็ได้รับพลังของ Galactus เข้าไปและเปลี่ยนกลายเป็นผู้นำสารแห่ง Galactus และได้ช่วย Galactus เนี่ยนะครับผมออกตามหาดวงดาวพิเศษนั่น ซึ่งในตลอดการเดินทางเนี่ยนะครับผมตัวของตอเองนะครับก็ได้นำพา Galactus ไปสู่ดวงดาวพิเศษดวงแรกได้สำเร็จ และ Galactus เนี่ยนะครับผมก็ได้กินดวงดาวไปสำเร็จแล้ว แต่ในระหว่างเดินทางต่อไปนี้เองนะครับผมจู่ๆก็เกิดรอยแยกพิเศษขึ้น ซึ่ง Galactus ก็รู้สึกได้ว่าในจักรวาลแห่งนั้น มันมีพลังที่ไร้ขีดจำกัดอยู่ ตัวของข้าไม่อาจหลีกหนีไปได้ ถ้าข้าได้ดูดกลืนพลังจากมิติแห่งนั้นแล้วก็จะไม่มีอะไรหยุดข้าได้อีกต่อไป แต่ตัวของตอเองนะครับผมก็พยายามจะห้าม Galactus เอาไว้ ว่า Galactus นายอย่าลืมสิ เรามีภารกิจที่ต้องไปทำนะ แต่ Galactus นะครับผมก็จะไม่สนนั่นเองครับ ตัวของข้าจำเป็นต้องกินมัน ข้าต้องดูดกลืนพลังนั้นมา และ Galactus นะครับผมก็ได้พุ่งเข้าไปในรอยแยกแห่งมิตินั้น ซึ่งตัวของตอเองเนี่ยก็รีบบินตามไปเหมือนกันนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าบินตามไปคนละเสี้ยวเวลาและคนละตำแหน่งที่บินเข้าไปนะครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยแยกออกจากกันนั่นเองครับตอนะครับผมได้โผล่ลงมาในเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเกาะแห่งนี้แหละครับผมก็คือมหานครแห่ง Fortnite นั่นเองครับ โดยแน่นอนแหละตัวของตอเองเนี่ยมาถึงที่แห่งนี้เขาไม่รู้จักอะไรสักอย่างเลยครับเขาก็ได้บินลงมาสำรวจ และเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเองนะครับผม สวัสดีเจ้าคนแปลกหน้า ข้าไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเจ้า และข้าคือตอราชาแห่งแอสการ์ดข้ามาที่นี่อย่างสันติ เพราะฉะนั้นเจ้าช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหม ว่าสถานที่นี่มันคือสถานที่อะไรกันแน่ ข้าอยู่ที่ไหนกัน แต่ผู้หญิงคนนั้นนะครับผมก็จะไม่ได้พูดอะไรไป พยายามจะเดินหนีตอออกมา ตอก็ได้โปรดนะครับผมได้ขอร้องใหญ่เลย ข้าไม่ได้จะทำร้ายเจ้านะ ข้าเพิ่งมาถึงที่นี่ แต่ก่อนที่ตอนั้นจะได้คำตอบกลับมาเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้รู้ตัวว่าเขาได้ถูกลายล้อมไปด้วย Fortnite ทั้งตี้แล้วนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับมาเป็นตี้เลย และพอมาเป็นตี้แบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องเริ่มป้องกันตัวเองนะครับเขาได้ชักค้อนออกขึ้นมาพร้อมปล่อยพลังสายฟ้าออกมาขู่นะครับผม ฟังให้ดีนะพวกเจ้า ข้ามาที่นี่เพื่อเตือนพวกเจ้าต่างหาก ข้าอยู่ฝั่งเดียวกับพวกเจ้านะ มันไม่มีความจำเป็นใด ๆ ที่เราต้องต่อสู้กันเลย และข้าขอบอกเจ้าไว้เลย ว่าเจ้าจะไม่อยากสู้กับข้าอย่างแน่นอน แต่พอพูดจบเท่านั้นแหละครับ ผมกระสุนปืนเนี่ยก็ได้ยิงใส่ตอมาจากด้านหลังนั่นเองครับ โอเค ถ้ายิงฉันแบบนี้แล้วก็จะเอาแบบนี้ก็สวยสิครับผมปืนใน Fortnite เนี่ยนะครับ คน Fortnite ตี้เดียวจะไปสู้อะไรกับตอได้ เทพแห่งสายฟ้าของเราได้เปิดฉากอัดตี้ Fortnite นะครับผมอย่างง่ายดายเลยครับ แต่เขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคนพวกนี้ เขาได้อัดสั่งสอนไปเบาๆ แล้วเขาก็ได้บอกให้ทุกคนเนี่ยหยุดต่อสู้ ฟังฉันให้ดีนะ มันมีบางอย่างกำลังมาที่นี่ และพวกเจ้าไม่มีวันหยุดมันได้อย่างแน่นอน ถ้าพวกเจ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือของข้า ตัวของฉันน่ะคือเทพแห่งสายฟ้า และราชาแห่งแอสการ์ด และตัวฉัน ตัวฉันน่ะ แต่ดูเหมือนว่าตอเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้พูดวาจานั้นออกไปนั่นเอง เพราะในชั่ววินาทีนั้นเองค้อนแห่งสายฟ้าก็ได้ตกลงจากมือเขานะครับผมและตัวของตอก็ได้ร่วงลงมา ตัวของเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ข้าเป็นใคร ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าเขาจะถูกพลังงานประหลาดเล่นงานนะครับผมแล้วมันทำให้เขานั้นสูญเสียความทรงจำไปชั่วระยะหนึ่ง แต่ในไม่ช้านะครับผมตัวของเขานั้นก็กลับจำทุกสิ่งทุกอย่างได้และเข้าเปิดฉากต่อสู้กับเหล่าตี้ของ Fortnite ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ในระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่นี่เองเนี่ยเขาก็รู้นะครับผมว่าสิ่งที่มันกำลังจะเป็นหายนะมันกำลังจะมาถึง เขาจะมาสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ตัวของเขาได้หยุดการต่อสู้ลงและเขาเนี่ยก็ได้ มองขึ้นไปด้วยสายตาแห่งพลังเทพโอดินของเขาเนี่ยโอดินฟอร์สมันอยู่กับตัวเขาแล้วไงสายตาของเขานะครับผมมองได้ไกลทะลุไปถึงนอกจักรวาลนู้นเลย และเขาก็รู้ดีนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยหายนะที่แท้จริง ไม่ใช่พวกตี้ Fortnite ตรงนี้ แต่มันคือ Galactus ที่กำลังมุ่งหน้ามายังเกาะแห่งนี้ต่างหากถ้าสู้คนเดียวกับ Galactus ในตอนนี้สู้ไม่ได้แน่นอน ตอนนะครับผมได้ส่งอีกาของเขาเนี่ยส่งข้ามไบฟอสไปยังจักรวาลของมาเวลนะครับแล้วบอกให้ซิปเนี่ยส่งคนเข้ามาช่วยเหลือผ่านสะพานไบฟอสนั่นเองครับแล้วจากนั้นนะครับผมซิปก็ได้เปิดใช้ไบฟอสซึ่งซิปในตอนนี้นะครับผมทำหน้าที่เหมือนไฮมดัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเผื่อใครไม่รู้นะ เราบอกกันไว้ให้ ซึ่งซิปนะครับผมก็ได้พาตัวของวูล์ฟเวอรีนมิสทีกัปตันอเมริกากูดล็อกเก็ตและคูนไอรอนแมนสตอร์มชีฮักแล้วก็ด็อกเตอร์ดูมทุกๆคนได้ถูกส่งมายังจักรวาลแห่ง Fortnite แต่ละคนก็งงกันไปหมดเลยนะครับผมว่าฉันมาที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย แต่ตอก็ได้บอกไปว่าขอบคุณทุกคนที่พวกนายมาถึงที่นี่ได้ตรงเวลาอย่างมาก พวกเรามีงานที่ต้องทำ พวกเราต้องหยุด Galactus ให้จงได้ เหล่าฮีโร่ก็งงเลยครับ เพิ่งถูกส่งมาเนี่ยจู่ๆมารัวใส่กู โทนี่สตาร์กเราก็งงแดกเลยครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นตอในร่างนี้ไง ตอในร่างนี้เนี่ยหน้าตาของเขาไม่เหมือนเก่านะครับ เพราะว่าเขาได้พลังของ Galactus เข้าไปด้วยทำให้ตัวของเขาเนี่ยเปลี่ยนร่างกลายเป็นผู้ส่งสารแห่ง Galactus ไอรอนแมนก็ได้บอกเลยว่าฉันเนี่ยเข้าใจนะว่าฉันเนี่ยถูกการวาร์ปด้วยเวทมนต์มาหลายครั้งแล้ว แต่นายเป็นใครกันแน่เนี่ยแล้วเรามาอยู่ที่นี่ยังไงกันที่นี่คือที่ไหนกัน และมากไปกว่านั้น พวกคนรอบๆตัวฉันที่แต่งตัวแปลกๆเนี่ยมันคือใครกันแน่ นายช่วยตอบมาหน่อยสิ และนี่นะครับก็คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมจักรวาลมาเวลและจักรวาล Fortnite ถึงมารวมกันได้ ใครอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมใน comic ก็ได้เขียนเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า to be continue in Fortnite Season โฟร์ ครับก็คือต้องไปเล่นในเกมเอาเดี๋ยวจะรู้เองว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง comic น่าจะมีมาแค่นี้นะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมฟังกันถ้าผิดพลาดประการใดกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย และหากท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยมีเรื่องราวอะไรอยากจะเสริมเข้ามามีข้อมูลมากมายไปกว่านี้นะครับแบบเล่นๆไปเนี่ยนะครับผมได้เจอ Easter egg ลับได้เจอจุดลับในเกมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย หรือว่าในเวลาที่ทำคลิปนี้มันเพิ่งเริ่มไงเดี๋ยวเวลาต่อมาเนี่ยมีการอัปเดตใหม่มีตัวละครอื่นเข้ามามีการเพิ่มเนื้อเรื่องเข้ามาเนี่ยก็มาอัปเดตในคอมเมนต์นี้ได้เหมือนกันยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ยก็ไม่มีเราในวันนี้เหมือนกันก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม